เครื่องติดอยู่นะ แต่เครื่องงอมาสภาพนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พบกับผมช่างปองร้าน Mister Service กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับ จะพามาดู iPad Air 4 นะครับ นี่ iPad Air 4 นะครับ เครื่องติดอยู่นะ แต่ดูสภาพครับ เครื่องงอมาสภาพนี้นะครับ แต่ตัวนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับ นะครับ ยังเห็นภาพได้ปกติอยู่เลย ใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดัด body กันครับ ตัวนี้มันเป็น body อลูมิเนียมนะครับ ยังสามารถดัดได้อยู่นะ ก็มันไม่ได้งอเขาเรียกอะไรนะ มันไม่ได้หักฉีกไปเลยนะครับ เราจะมาดัดกัน แต่ถามว่าดัดแล้วได้ 100% ไหมก็ไม่ 100% นะครับ แต่มันก็ยังดีกว่าใช้แบบนี้ อย่างนี้ก็อันตรายเนาะ อันตราย โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดัดเลยแล้วกัน ก็นะครับ หลังจากที่เราแกะตัวจอนะครับ แกะตัวจอออกจากตัว body เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็แกะตัวเมมบอร์ดออกด้วยนะครับ เพราะว่า กันเกิดความเสียหายครับ พอคิดดู body งอแบบนี้นะครับ แล้วเมมบอร์ดมันประกบอยู่นะ มันก็จะงอตามมาเลยนะครับ นะขนาดตรงนี้ยังเริ่มงอหน่อยเลยนี้ผมดัดกลับมาบ้างแล้วนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดัดในส่วนของ body กัน แล้วก็อีกตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะ ในส่วนของตัวสแกนนิ้วนะครับ อันนี้ลูกค้าทำร่วงมาแรง ก็คือเกิดรอยแตกร้าวนะครับทำให้สแกนนิ้วไม่ได้นะครับเดี๋ยวนะครับ จะเห็นรอยร้าวตรงนี้นะ ก็ในส่วนของตรงนี้ มันแตกทำให้ตัวสแกนนิ้วมันช็อตนะครับ มันจะร้อนเลย เดี๋ยวผมอาจจะตัดการทำงานในส่วนของสแกนนิ้วออกไปให้เลยนะครับ เพราะว่ากันตัวเครื่องมันจะกินไฟนะครับ มันจะกินแบตมันจะลดไวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นภายในของ iPad Air 4 นะครับ ดูนะครับตัวนี้ ก็จะมีเมมบอร์ดนะครับ ที่ประกบอยู่นะครับ แล้วก็จะมีแม่เหล็กเยอะมากเลย แม่เหล็กเต็มเลย อันนี้แบตเตอรี่ กล้องหลังนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่นี่ กล้องหน้า โอเค เดี๋ยวเรามาดัด body กันเลยดีกว่า ก็จากเมื่อกี้นะครับที่ผมให้ดูนะครับว่ามันดัดได้ประมาณ 80-90% นะครับ
Wow.
นะครับ มาดูมุมนี้กันบ้างนะครับเมื่อกี้จะมองไม่ค่อยชัด เห็นไหมครับ จะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ จากเมื่อกี้นี้งอหนักมาก แต่ก็ยังมีการ ถ้ามองเงี้ยมองแบบมองตรงเนี้ยครับจะเห็นอยู่ว่ามันงออยู่บ้างเล็กน้อยนะครับคือมันจะมีแบบ เขาเรียกอะไรนะมันไม่ 100% นะครับ เพราะว่า body อลูมิเนียมเนี่ยครับเวลาที่มันงอไปแล้วเนี่ยอลูมิเนียมมันจะยืดตัวนะครับมันจะ ไม่สามารถกลับมาในสภาพเดิมได้ ให้ดูตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมให้เห็นชัดๆดี ในส่วนของน่าจะเห็นอยู่มั้งในส่วนของปุ่มตรงนี้ครับจะเห็นเหนือปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยมันจะมีโค้งๆอยู่ เห็นไหมครับเพราะตรงนี้มันงอมาแล้ว พอดัดกลับนะครับอลูมิเนียมมันยืดไปแล้วอะมันยืดตัวไปแล้วครับมันจะไม่สามารถหดกลับไปได้นะครับก็จะมี รอยอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ถือว่าดีขึ้นครับถ้าโดยรวมเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ก็หลังจากที่เราทำการดัด body และประกอบเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในรุ่น iPad Air 4 นะครับ
Wow.
เป็นไงครับ ให้ประเมินด้วยสายตาก็ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าดูใกล้ๆก็ยังมีรอยเบี้ยวอยู่นะครับ ลองดูนะ เห็นไหมครับมันจะมีแบบ แอบเบี้ยวอยู่นิดๆนะครับ ได้ 80% 80-90% ก็โอเคแล้วครับ ดีกว่าเป็นสภาพที่มาตอนแรกเนาะ ก็มาผมจะมาให้ดูว่า ตัวปุ่มล็อกนี้ Touch ID นี้ก็เสียนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเพราะว่า มันแตก มาเลยน่าจะพอเห็นเงาๆอยู่ครับรอยแตกตรงกลางนี้นะครับ ก็มา test เสียงกันอีกครั้งหนึ่ง เสียงดังปกติครับ แล้วก็ระบบชาร์จอันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับพอดี ผม test ก่อน ขอบคุณนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย มองไม่เห็นไม่เป็นไร โอเคก็ถือว่า โอเคในระดับหนึ่งเลยเนาะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ ใช้ในรุ่นที่ผมแจ้งไปในต้นคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad Pro 11 นิ้วปี 2018 ปี 2020 และปี 2021 นะครับ iPad Pro 12.9 ตัว Gen 3 นะครับ Gen 3 Gen 4 Gen 5 นะครับ ในลักษณะที่เป็นบอดี้เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ บางๆเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ iPad Air 4 นะครับ นี่เหมือนรุ่นนี้นะ บอดี้รุ่นนี้งอง่ายครับ ถ้าใครได้ทำงอหรือกด บอดี้บิดเบี้ยวไปนะครับ ก็สามารถนำมาให้เราดัดให้ได้ครับ ราคาก็ไม่เท่าไหร่ครับ ลองสอบถามกันมาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ LINE แอดให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็แอดไลน์กันมาครับ หรือสแกนบาร์โค้ดก็ได้ครับ ผมจะขึ้นบาร์โค้ดไว้ให้ด้วยเนาะ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากจะซ่อมนะครับ เจออาการลักษณะนี้แล้วอยากซ่อมนะ ก็ส่งมาให้เราได้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นที่อยู่ให้ข้างล่างเหมือนกันนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินก่อนนะครับ สอบถามราคา สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ครับ ร้านผมนะครับ ตั้งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ชั้น 3 โซนเซ็นทรัลนะครับ ห้อง ITS 056 นะครับ เข้ามาก็จะ หาไม่ยากครับ มีชื่อร้าน Mister Service โลโก้ใหญ่ๆอยู่ครับ หรือถ้าหาไม่เจอก็สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 095-916-9453 นะครับ จะมีพนักงานรอรับสายท่านอยู่นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ